การเรียนการสอนออนไลน์ เรื่องทองคำ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ช่องโกนะคะ ได้เน้นในเรื่องของการพยายามเป็นสื่อการเรียนการสอนออนไลน์ เรื่องทองคำและโลหะที่มีค่าอื่นๆ มาอยู่ร่วมจะเกือบสามปีแล้วนะคะ ก็อยากจะคุยคุยกับเพื่อนหน่อยค่ะ ว่าเนื้อหาต่างๆ ตอนนี้ได้ทำมาไว้จำนวนค่อนข้างจะเต็มแล้วนะคะ แล้วก็กลัวว่าบางคนที่เข้ามาใหม่ๆยังตกหล่น แล้วก็ยังไม่เข้าใจ คือในช่องโกนี้เนื่องจากว่านะคะ เราทำในแง่ของจะหนักไปทางวิชาการนะคะ วิชาการหน่อย แล้วก็การเรียบเรียงข้อมูลการปฏิบัติที่ทำจริงนะคะ ก็เอามาจากพวกวิทยานิพนธ์นะคะ แล้วก็ทีสิทธ์นะคะ ต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีอยู่นะคะบน YouTube ก็รวบรวมแล้วก็ปฏิบัติจริงเอามารวมทำอยู่ไว้นะคะ ก็ตอนนี้เนื้อหาที่ทำไว้เนี่ยก็มีหลักๆนะคะ มีหนึ่งทองธรรมชาติ ในเรื่องของทองธรรมชาติก็จะเป็นเรื่องกำเนิดทองคำการทำเหมืองนะคะ ซึ่งการทำเหมืองเนี่ยก็ถกเถียงกันเหลือเกินว่าเสียสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆ ตรงนี้นี่จริงๆแล้วเราเลยผ่านมาแล้ว หากคนเข้าใจเราทำเหมืองโดยไม่ใช้ไซยาไนด์ก็ได้ แต่เราทำในระดับแค่บุคคลหรือกลุ่มอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้ แต่เราไม่รู้นะคะ ในช่องโกนก็เอามาอธิบายบอกไว้ แล้วก็เรื่องเพชร และก็อัญมณี ในเรื่องของเพชรนี่เขามีการรวบรวมเรียบเรียนศึกษาทำวิจัยไว้ละเอียดดีมากเลย หากว่าการเรียนการสอนของเราในปัจจุบันได้เน้นแล้วก็อธิบายการผลิต ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่หาหรือว่าต้องไปซื้อของเพชรแท้หรืออะไรไปหมด แต่ก็เหมือนกับว่าการเรียนการสอนในปัจจุบันก็ได้เนื้อหาได้พูดแตะๆแล้วก็ผ่านแล้วก็มีอะไรมากมาย ซึ่งทำให้ผู้เรียนหลงทางนะคะอ่าแล้วก็อย่างพวกอัญมณีที่มีค่าอะไรต่างๆ ตรงนี้นี่ในหลักสูตรของอ่าพวกอ่า จี ไอ เอ นี่นะคะ พวกไอ้ Gemology อะไรเนี่ย เขาก็ต่างประเทศเขามีสอนกันออนไลน์เยอะแยะหมดเลยให้รู้จัก ชนิดของอัญมณีต่างๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ทางเอเชียตะวัน ออกเฉียงใต้ พวกอาจารย์เก่งๆทาง จี ไอ เอ อะไรเขายังต้องมาเที่ยวที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่คนไทยเราที่เป็นเจ้าถิ่นที่รู้มีทรัพยากรมีอัญมณีที่มีค่า ก็ยังแทบจะไม่รู้จักเนี่ยค่ะ เหมือนกับความรู้มันถูกปิดบังอะค่ะ ซึ่งในเรื่องของเพชรและอัญมณีนี้ จริงๆแล้วหากว่ามีการเรียนการสอนออนไลน์อยู่ หรือว่าเผยแพร่มานานนี้ก็เป็นที่รู้จักนะคะ แล้วก็เข้าถึงได้ แต่ตอนนี้ของจริงของแท้ก็หมดไปหมดแหละ เพราะว่าเป็นแค่รู้กันเพียงแค่เป็นบางกลุ่มเนี่ยแหละค่ะ สองทองจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ นะคะ ซึ่งตัวแอดมินนะคะชอบ มากเลยพวกงานพวก รีไซเคิลนะคะจากขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เพราะว่าไม่ต้องไปเหนื่อยในการทำเริ่มต้นตั้งแต่ เป็นทองธรรมชาติแล้วก็มา ถลุงแร่มา มาทำให้เป็นทองคำอะไรเนี่ยแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เราเพียงแต่ว่ารู้จักวิธีลอกทองเนี่ยค่ะ รู้จักการคัดเลือกนะคะ พวกที่เป็น แรมชิปแล้วอุปกรณ์ต่างๆที่มีทองเคลือบอยู่ มันก็ง่ายแล้วแถม ยังทำในแค่บุคคลก็ได้ ไม่ต้องใช้ คือคนที่ มีความมีเป็นพวกช่างอิเล็กทรอนิกส์แล้วมี วัสดุมีพวกนี้ก็ถ้าเกิดลอกเป็น สกัดเป็นทำตกทองเผาทองเป็นก็ได้ทอง ไม่ต้องไปคือในเรื่องของทองขยะอิเล็กทรอนิกส์นี่เป็นเรื่องที่ทันสมัยกว่าในเรื่องพวกพวกทำเหมืองอีกค่ะ นะคะ แล้วก็ของช่องโกนี่ก็จะว่าถึงเรื่องการใช้สารเคมี นะคะ ซึ่ง เห็นเขามีพวกน้ำยาลอกทองสกัดทองขายกันเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้นี่ในช่องโกจะพูดถึงให้รู้จักสารเคมีที่ใช้แล้วก็มีความจำเป็นจริงๆ แล้วก็ ซื้อหาได้ง่ายใน Lazada ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก เพียงแต่ทำไปตามสเต็ป แต่บางคนนี่ใจร้อนถ้าเกิดว่าไปซื้อแบบ น้ำยาสกัดทองอะไรมาเองเงี้ยค่ะ ทำแล้วทำไม่ออกแล้วมาถาม นะคะ อันนี้เราก็จะต่อไม่ติดเลยนะคะ คือต้องเป็นคนที่ชอบอ่านแล้วก็ดูคลิปเยอะๆหน่อย ไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลดูที่ในช่องโกนี่แหละค่ะ เพราะอธิบายไว้ละเอียดถี่มากนะคะ เรียบเรียงไว้ แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ย มีการ รถยนต์ที่เป็นพวกเบนซินนะคะที่มีเป็นท่อแก๊สอะไรเนี่ยเขาก็เอามารีไซเคิลมาผลิตพวกพาราเดียมแพลตินัมและโรเดียมคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเผาทองเป็นแล้วก็เราสามารถเล่นไฟในระดับสูง ไฟถึง หนึ่งพันห้าร้อย องศา หนึ่งพันเจ็ดร้อย องศาเกือบ สองพัน เงี้ยเราก็จะทำพวกพาราเดียมแพลตินัมโรเดียมนี้ได้ นะคะแต่อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นงานยากตรงที่เผาแต่ไอ้ตรงที่ว่าการใช้สารเคมีหรือว่าอะไรก็อธิบายไว้อยู่ข้างในในเรื่องของพวก การสกัดพาราเดียมเอาไว้อย่างละเอียดเห็นคนก็เข้าไปดูแล้วเริ่ม หลายพันเป็นเกือบหมื่นเลยนะคะตรงนี้นี่เรียกว่า คนที่ อยู่ในธุรกิจอย่างพวก รถยนต์ที่ว่าตอนนี้มันจะเปลี่ยนจากเบนซินมาเป็นพวกไฟฟ้าอะไรเนี่ยแหละค่ะท่อแก๊สนี้ก็มีราคา นะคะหากว่าคุณเผาเป็นแล้วก็มีโรงงานหรือว่ามีเตาเผาที่เก่งๆนะคะ ไฟสูงเนี่ยมันก็ทำได้ แล้วก็การใช้ระบบเคมีไฟฟ้าที่ว่า ต้องเป็นความรู้คู่ไปกับพวก การทำเหมืองแร่ นะคะถ้าเกิดการทำเหมืองแร่นี่ปริมาณของตัวพวกดินหินที่มาทำนี่มากแล้วเสร็จแล้วเมื่อเอามาสกัดมาอะไรเงี้ยเขาก็ต้องใช้ระบบเคมีไฟฟ้าเข้าไปช่วยนะคะซึ่งไอ้ความรู้ของระบบเคมีไฟฟ้านี่ในแง่ของพวก เหมืองคนเหมืองคนทำเหมืองคนถลุงแร่นี่ ก็ต้องมีความรู้ในเรื่องอ่าระบบเคมีไฟฟ้านี้ ไว้ด้วยนะคะ สาม การรีไซเคิลพลาสติกให้เป็นน้ำมัน การรีไซเคิลพลาสติกให้เป็นน้ำมัน เป็นเนื้อหาวิชาที่ดีมากเลยนะคะแต่ว่า มันต้องใช้บริเวณเนื้อที่กว้างแล้วก็คัดแยก ขยะนะคะ คือเรียกเราว่าเลยว่า หากว่าหน่วยงานในไทยเราเนี่ยส่งเสริมในเรื่องของการรีไซเคิลแล้วก็ประชาชนตระหนักในการแยกขยะให้ดีให้ละเอียดนะคะขยะแห้งขยะเปียกพลาสติกที่มารีไซเคิลได้พลาสติกต่างๆอะไรแล้วก็ตรง ในเรื่องของ เนี่ยสามารถผลิตเป็นน้ำมันนะคะแล้วก็หากว่ามีหน่วยงานที่ สอนแล้วก็ทำให้น้ำมันเป็นชนิดต่างๆเขาก็สามารถทำกลับขึ้นมาได้อย่างประเทศของเยอรมันหรือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย ในเรื่องพวกนี้นะ เป็นเนื้อหาที่น่าสนใจดีมากเลยนะคะ เห็นแล้วก็เสียดาย เพราะว่าเราเรียนกันเรียนอ่านหนังสืออะไรกันไม่รู้ เยอะแยะไปหมดเลยความรู้เอามาแร่ธาตุต่างๆรู้มากมาย แต่เวลานำไปใช้จริงๆก็ ไม่ได้นำไปใช้ แล้วก็ ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย เหมือนกับว่า เนื้อหาต่างๆมีอยู่บน หลักสูตร แต่ว่ามันมากมายกระจัดกระจาย แล้วก็ครูที่สอนก็ ไม่สามารถที่ว่าสรุปในการนำไปใช้นะคะ อย่างทองคำอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเนื้อหาเนี่ย นะคะ ผ่านมาแล้วก็ จริงๆแล้วแหล่งทรัพยากรทองคำของไทยเราหรือทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่มีมากเลยนะคะ แต่ว่าเราไม่รู้จักวิธีที่ว่าจะเปลี่ยนมันมาให้เป็นทองคำ ได้นะคะ แต่ว่าไม่มีการสอนไม่มีการแนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอามา ทำเป็นคลิปสรุปเนื้อหามาให้นะคะ เพราะว่าเหนื่อยกับการที่ว่าข้อมูลทะลักทะล้น แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่มีสาระอะไรกัน นะคะ แล้วก็ ดูสนุกดูสยองขวัญ ดูเล่นๆ ดู นั่งฟังนิทานอยู่นั่นแหละค่ะ แล้วก็ไม่ได้ ก่อประโยชน์อะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่าลอยกันไปวันๆหนึ่งนะคะ นี่ก็มาอยากจะพูดถึงตรงนี้ค่ะ ในในช่องโกนะคะ ก็ได้ ทำมาเนื้อหานี่ก็เกือบจะสามร้อยวิดีโอละ แล้วก็คราวนี้ จากที่เน้นในหัวข้อที่กล่าวมาเมื่อตะกี้ที่ว่าสามหัวข้อหลักเนี่ย ก็กังวลว่าบางที เราหาไม่เจออะไรไม่เจอนะคะ ดีมากเลยนะคะ YouTube เขาทำ ที่เครื่องมือแว่นขยายเนี่ย ถ้าเกิดเวลาเราหา นะคะ เราหาไม่เจอหรือว่าเรายังไม่รู้ก็อยากจะให้แนะนำเพื่อนรู้จักการสืบค้นนะคะ พวกคลิปวิดีโอหรือข้อมูลที่อยู่ในช่องนี้ด้วย เพราะว่าวิดีโอเนี่ยมีมาเริ่มร่วมเกิด จะสามร้อยรายการแล้วนะคะ แต่เนื้อหาก็อัดแน่นเยอะมากเลยนะคะ มีสาระนะคะของในที่ช่องเนี่ยค่ะ แล้วก็ ไม่ได้ว่าพูดไปเรื่อย เป็นเอามาจาก การปฏิบัติจริงแล้วก็ จาก thesis ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าตัวแอดมินนี่ชอบภาษาอังกฤษมากเลยนะคะ แล้วก็ถึงรู้ว่าถ้าเราสืบค้นเก่งอะไรเป็นนี่นะ ความรู้ตั้งอย่างเราไม่ต้องไปเรียนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าภาษาอังกฤษดี สืบค้นข้อมูลดี ข้อมูลต่างๆ เราก็จะได้นะคะ โดยเรียนจาก YouTube เนี่ยแหละค่ะ นะคะ คราวนี้ในช่องกูก็รวบรวมในเรื่องของเนื้อหาทองคำ มาไว้นะคะ ก็พิมพ์ในช่องนะคะ ที่ตรงรูปแว่นขยายเนี่ย สมมุติว่า เราพิมพ์คำว่า ชิป นะคะ คืออยากจะแนะนำว่าการใช้คำสั้นๆนะคะ แล้วก็เป็น keyword นะคะ เช่น แรม สกัดทอง เหมืองแร่อย่างเงี้ยค่ะ เผาทองอย่างเงี้ยไซยาไนด์น้ำยา เอ อาร์ นะคะ ของเรานี่สอน ให้รู้จักว่า ทำน้ำยา เอ อาร์ น้ำยาอควาเรเจีย นะคะ ให้เป็นแล้วก็สามารถที่ว่าลอกทองได้ ที่อื่นเขาไม่บอกกันนะคะ เห็นว่าน้ำยา เอ อาร์ นี่เขาไม่ยอมสอนไม่ยอมบอก แล้วแถมเอามาขาย นะคะ ว่าเป็นน้ำยาสกัดทองอะไรกัน ซึ่งตัวน้ำยา เอ อาร์ น้ำยาอควาเรเจียเนี่ยมันต้อง ผสม นะคะ แล้วก็ใช้ทันทีไม่ใช่ว่าเก็บไว้นานๆมันก็ลอกไม่ได้ ก็โดนหลอกซื้อขายเรื่องน้ำยาไปตั้งเยอะนะคะ keyword ก็ ในการค้นนี่เราก็นึกถึงคำ สั้นๆนะคะ แล้วก็ เอาพิมพ์ก็จะ search หา เจอนะคะ เพราะว่ามันมีมากแล้วเดี๋ยวหากันไม่เจอนะคะ พออยากจะบอกว่า ใช้ keyword พิมพ์สืบค้นในตรงว่าแว่นขยายในช่องโกนะคะ ก็อยากจะว่าในเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เราแทบจะ ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนเลยนะคะ เรามี Google นะคะที่รวบรวมเนื้อหามาเหมือนกับว่าเป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่ แต่ก่อนนู้นเวลาเราจะหาเนื้อหาหาข้อมูลเราต้องไปห้องสมุดใช่ไหมคะ ห้องสมุดเป็นขุมทรัพย์แห่งปัญญา แต่เดี๋ยวนี้ Google เนี่ยค่ะ ก็เป็นขุมทรัพย์แห่งปัญญา แล้วก็ค้นออนไลน์ด้วย แต่คราวนี้ถ้าหากว่ามีฝีมือในการสืบค้นและเสร็จแล้วก็เป็น ยูทูบเบอร์อะไรนะคะ แล้วก็เปิดช่อง YouTube ได้อย่างเงี้ยนะคะ ใน YouTube เขาก็สอน หลากหลายเนื้อหาทุกๆวิชาตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยนะคะ แม้จะผลิตปืนหรือว่าทำระเบิดหรือว่าอะไรใน หากว่าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ สอนกันไปหมดเลยค่ะ ก็มีทั้งหมดใน YouTube แต่ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาไทยเนี่ย หรือบางคนนี่นะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ลาวนี่หลายคน เขาไม่ได้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็มาดูที่ช่องโกนี่ได้นะคะ เพราะว่าที่ช่องโกเนี่ย ก็ได้รวบรวมเนื้อหามาจาก อ่า YouTube นะคะ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์รวบรวมเน้นในเรื่องของทองคำนะคะ แล้วก็ใน Google นี้นะคะ เขามีไฟล์พวกไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ PowerPoint ต่างๆ อยู่ข้างบนให้เสิร์ช แต่คราวนี้ก็มานั่งนึกนะคะว่าบางทีคนที่สืบค้นข้อมูลไม่ชอบสืบค้นข้อมูลชอบดูชอบ เอ็นดู entertain อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็จะหาไม่เจอ ข้างบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ใน Google อ่า มีไฟล์ PowerPoint สอนวิชาต่างๆนะ แต่มันเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทยก็มีนะคะ อย่างพวกเหมืองแร่อะไรต่างๆ แต่ว่ายังเป็นรุ่นเก่าอยู่เลย อย่างเรื่องการทำเหมืองแร่นะคะ ของไทยนะคะ ก็ยังพูดในเรื่องของพวกการตกทองที่ อ่า ใช้ถ่าน อ่า นะคะ ตามทำตกเงี้ยค่ะ รุ่นเก่า แต่ถ้าเกิดว่าพอรุ่นใหม่มาเนี่ย เขาก็จะเป็นพวกใช้โซเดียม เอส เอ็ม บี อย่างเงี้ยนะคะ มาตกทองมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็ในช่องกูเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่อยู่ในส่วนของเรื่องของ Google แล้วก็ YouTube เล็กๆในสีแดง คืออยากจะเปรียบเทียบว่าในได้สืบค้นเนื้อหาข้อมูลจาก Google จาก YouTube ต่างๆ เรียบเรียงรวบรวมมา มาเป็นเนื้อหาของเรื่องการนะคะ สกัดทองถลุงแร่ ความรู้ที่ใกล้ในการรีไซเคิลนะคะ ทองนะคะ ที่ใกล้ๆนั้นมานะคะ ก็มีช่อง YouTube ต่างๆหลากหลาย ก็อยู่ใน อ่า Google แล้วก็อยู่ใน YouTube นี่มากมาย เมื่อก่อนเราต้องดูจากพวกเว็บไซต์หรือแหล่งจากสถาบันหลักๆอะไรใหญ่ๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ แต่คราวนี้เนื้อหาข้อมูลมันมีมากมาย ข้อมูลทะลักทะล้น หาอะไรไม่เจอเลยนะคะ บางทีก็เลยอยากจะว่า close เข้ามาว่าถ้าหากว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องทองคำอะไรนะคะ ให้เป็นนะคะ อย่างคนที่มีโรงงาน ขยะอิเล็กทรอนิกส์โรงงานอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ หากทำห้องแลบหรือว่าอะไร มาดูแล้วก็ศึกษานะคะ ทำทองให้ อออกมาก็เป็นไปได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องศึกษาหาความรู้นะคะ เดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีโชคดีของคนรุ่นใหม่ แต่ว่าเราต้องสืบข้อมูล สืบค้นข้อมูลเป็น แล้วก็ เก่งแล้วก็อ่านเก่งด้วยนะคะ ดูคลิปเก่งแล้วก็ทำจริงด้วยต้องทำจริงด้วยนะคะ ก็ถึงจะทำได้นะคะ โกช่องโกก็เป็นช่องเล็กๆ อยู่ภายใต้ของ Google YouTube นะคะ หนังนี้ เรียกเลยว่าต้องขอบคุณเทคโนโลยี Information Science ในปัจจุบันที่มีมาก ตอนนี้เราก็แทบจะไม่จะไม่ต้องไปง้อสถาบันเลย หากว่าเป็นคนที่รักเรียนแล้วก็เรียนออนไลน์เอง แล้วก็ศึกษาเองเป็นนะคะ แล้วก็จับสรุปอะไรต่างๆให้เก่งนะคะ วิชาต่างๆก็สามารถอยู่แล้วก็ทำได้จริงๆนะคะ ก็ เคยผ่านมาในแง่ของเรื่องการเผาทองนะคะ การ เวลาที่ เราทำขั้นตอนต่างๆนะคะของการสกัดทองนะคะ นะคะเนี่ยอันนี้อย่าง ทองโคลนนะคะที่ โรงงานเขาผลิตออกมาแล้วก็เขาก็ทำความสะอาดด้วยน้ำ นะคะแล้วก็เตรียมจะเอามาเผาเป็นทองแท่งนะคะคนที่มีโรงงานแล้วก็มี ไม่ต้องซื้อมาขายไปค่ะค่ะทำห้องแลบเนี่ยแล้วก็ทำผลิตทองเองได้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องถึงขนาดหนึ่งร้อยขั้นตอน เลยนะคะ ทองก้อน ข้างหน้านี้นะคะทองแท่ง เกือบจะ หนึ่งพัน กรัมเลยมันอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ ก็ เป็นความจริง ไม่ได้ว่า มาเล่ามาหลอกนะคะเรียกเลยว่าเราก็รวย ได้ หากศึกษาค้นคว้าทำจริงปฏิบัติจริงนะคะ ค่ะเหรียญทองนะคะ เห็นไหมคะว่าภูมิทัศน์ที่เป็นทองอันนี้เป็นทองของดินแดนมาลีนะคะภูมิทัศน์ที่เป็นทองอย่างใกล้ๆบ้านเราอย่างพม่าเนี่ยนะคะดินหินของเขาแอเรียเขามันจะเหลืองอย่างเงี้ยแหละค่ะถ้าเห็นอย่างนี้นี่เราจะรู้สึกเลยคนที่ทำพวกสกัดทองนี่นะคะ เด็กพวกนี้ดูเหมือนจะยากจนแต่จริงๆรอบๆข้างๆของเขาหากว่า รู้จักการสกัดทองทองก็มีอยู่ ก็เป็นเรื่องแต่เพราะว่าไม่รู้นะคะไม่รู้ก็เลย จนกันอยู่ไปนะคะแล้วก็ความรู้ทองคำเขาก็ไม่มาบอกมาสอนนะคะ กันนะคะเพราะว่าไม่รู้แหล่ง นะคะก็ ทำมาเกือบจะสามร้อยคลิปแล้วก็ถ้าจะดำเนินต่อไปก็ต้องอยู่ที่ ความ เมตตาความ ช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะคะเพลงที่ร้องไว้ด้วยเพราะว่าตัวเองเนี่ย ชอบร้องเพลงแล้วก็อยากจะจะแสดงให้รู้ความ ตัวตนแล้วก็ หน้าตาเป็นอะไรยังไงนะคะไม่ใช่ว่า มา ไปเรื่อยมาหลอกงี้นะคะไม่ใช่นะคะ ก็ช่วยกดชอบเพลงให้ด้วยนะคะอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสในการว่าจะมียอดมากมายเพราะว่าเรามั่นใจในความแน่นนะคะแล้วก็คุณภาพนะคะของเนื้อหา วิชาการของเรา นะคะ แล้วก็สำหรับ มีการคอมเมนต์อะไรมานี่นะคะเห็นไหมคะว่าก็จะตอบคำถามอยู่ในใต้คลิปแต่ละคลิปที่ ทำขึ้นมานะคะแล้วก็หากว่าบางคนเนี่ย อยากจะปรึกษานะคะคือปรึกษาแล้วก็ซักถามก็ เข้ามาที่ ไลน์ Anna Beauty ไนน์ นะคะจะมีช่องทางเดียว เพราะไม่ได้กระจายไปยังพวก เอฟ ซี อะไรอื่นๆมากมายเพราะว่า อยากให้ชัดในช่องเดียวแล้วก็ดูแลตรงนี้ ที่เดียวไปเลยอะค่ะ แล้วก็คนที่ ไปซื้อน้ำยาสกัดทองที่อื่นอะไรอะไรมาอย่างนี้นะคะ ถ้าถามคำถามสัก สองสาม คำถามก็จะคุยแล้วก็คุยพูดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าต้องการให้สอนอย่างละเอียดหรือว่าอะไรเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายข้างหลัง ต้องจ่ายนะคะแล้วเพราะว่าอ่ามัน หากว่าคุณไม่ชอบอ่านแล้วก็ไม่ศึกษาที่ทำ ไว้ในคลิปเนี่ยจะมาให้สอนตัวต่อตัวเนี่ยไม่ได้นะคะก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายสมัครลงทะเบียนอะไรนะคะซึ่งอ่า ก็ติดต่อทักมาได้ใน ไลน์ Anna Beauty ไนน์ นี่แหละค่ะก็อยากจะคุยกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ถึง ในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลในช่องกู นะคะ Girl Online Dream นะคะซึ่งฝันที่เป็นจริงหากว่า ศึกษาแล้วก็ทำจริง รวยค่ะ นะคะเดี๋ยวจะไปเผาทองเองคนเดียวละ ทำคลิปเหนื่อยละแล้วก็ไม่เชื่อไม่อะไรกันแล้วก็ถามเอาถามเอาถามเอาเลยค่ะแล้วก็ไม่ มามีเรียกเลยว่า ถามอย่างเดียวแล้วก็ไม่ มาเจียดหรือแบ่งในส่วนของที่เป็นคอร์สสอนอะไรเนี่ยให้ก็เหนื่อยใจไม่ไหวละเดี๋ยวไปเผาทองอยากได้สัก หลายๆกิโลเลยค่ะรวยไปเองนะคะถึงแค่ตรงนี้ก็ <laughs> ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ผ่านมานะคะยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆนะคะแต่ว่าจริงใจแล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆก็มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะไม่เป็นหนี้เนี่ยถ้าหากว่าโรงเรียนสอนดีๆสอนในเรื่องของเนื้อหาสาระสำคัญทำรายได้อะไรจริงๆไม่มัวให้ไหมเราเสียเวลาเรียนอะไรมากมายเยอะแยะนะคะรวยกันไปนานแล้วค่ะ นะคะโอเคค่ะถึงตรงนี้นะคะฝาก ฝากในเรื่องของการสืบค้นข้อมูลนะคะในช่องกู นี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย